เอาเปล่า
ครับ
เอาเปล่า
พี่ขอเขาออกดีๆเอา
แล้วมึงมีอะไร
พี่ขอเขาออกดีๆก็ได้
ฮะ แล้วมึงเป็นอะไร
อ่ะ
ไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไร
ผมไม่ได้เป็นอะไร
ฮะ
ถ้าพี่ผมโกรธผมก็ขอโทษผมขอโทษถ้าพี่โกรธอ่ะคุยกันดีๆผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษได้ไหม
แล้วมึงเป็นครัวอะไร ฮะ ไอ้สั่งเป็นพ่อหัวมาสั่งกูเนี่ย ฮะ ไอ้สัตว์มึงแทนเมียอะไรทำไม
ใช่ ผมก็ป้องกันตัวผมพี่
ฮะ ไอ้เหี้ยมึงเก๋าเหรอ
ไม่พี่ขอเขาออกดีๆก็ได้
ไอ้สัตว์มึงเป็นพ่อครัวมาสั่งกูเนี่ย
พี่แทรกออกมาพี่ตีไฟเลี้ยวผมรู้แล้วผมก็จะขวางให้พี่
ฮะ แล้วมึงบีบแตรมึงคุยอะไร มึงบ้านด้วยทำไม
พี่ออกมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะขวางให้พี่ด้วยผม
ฮะ คุยข้างทางกูไหมไอ้สัตว์เย็ดแม่
เอาจอดเอาคุยกันดีๆคุยกันดีๆผมไม่ได้เก่าพี่ผมไม่ได้เก่า
ฮะ ไอ้สัตว์มึงเก๋าเหรอฮะ ไอ้เหี้ยเป็นพ่อหัวมาสั่งกูเนี่ย
ผมก็รีบพี่ก็รีบผมก็รู้
ฮะ
ไม่ผมจะปาดออกให้พี่ด้วยซ้ำเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้เหี้ย แล้วเป็นพ่อหัวมาสั่งกูเนี่ย
ผมไม่ได้สั่งผมขอพี่เนี่ย
ไอ้สัตว์
พี่ออกดีๆก็ได้
สั่งพ่อเลยดิ
มันควันมันดำข้างหลังอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ผมไม่ได้กล่าวถ้า
บ้านอยู่ไหนวะอยากรู้
พี่โกรธผมก็ขอโทษ
ฮะ บ้านอยู่ไหน
พี่จอดข้างทางพี่จอดข้าง
ไอ้สัตว์
จอดข้างทาง
แม่ถามว่าไงเลย
ผมขอโทษพี่ผมขอโทษ
ฮะ มึงทำไม
ผมขอโทษ
ไอ้สัตว์เจอคนจริงแล้วเป็นทำไม
ผมไม่ได้เจอคนจริงพี่
ฮะ ฮะ
คือพี่ออกมานะพี่ขอ
มึงเอากูว่าไอ้สัตว์
เขาดีๆก็ได้พี่ไม่ต้องเบิ้ลก็ได้
ฮะ แล้วมึงเป็นครัวอะไรเป็นพ่อกูเหรอมาบอกกูเนี่ย
ผม ไม่ได้เป็นพ่อพี่
ฮะ
ผมขอโทษ ขอโทษได้ไหมครับ
ไอ้สัตว์
ผมขอโทษผมขอโทษผมไหว้อ่ะ
ไอ้เหี้ย
ผมไหว้ผมขอโทษผมขอโทษ ผมก็จะกันรถออกให้พี่อ่ะมันควันมันดำอ่ะพี่เบิ้ลออกมา
แล้วเป็นเหี้ยอะไรนะฮะ
ผมไม่ได้เป็นอะไรคือ
ฮะไอ้สัตว์
ผมจะออกมาเนี่ยผมจะกันรถให้พี่ด้วยซ้ำผมโบกมือพี่ก็ไม่เห็นเหรือ
ฮะ ไม่เห็นหรอกไอ้เหี้ยไม่เห็นกูจะเบิ้ลเหรอ
เอา ผมออกมาเนี่ยผมกันให้พี่ด้วยพี่ก็เบิ้ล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 ควันมันก็ดำหน้า
แล้วมึงมาบอกเหี้ยแล้วทำไมมึงบอกเหี้ยอะไรฮะเบิ้ลทำไมเบิ้ลทำไมมันเสียงกูป่ะ
โอ้โห
ไอ้สัตว์
ผมขอโทษผมขอโทษ
ไอ้เหี้ย
ถ้าพี่ไม่พอใจผมขอโทษ
ฮะ กูไม่พอใจมึงเนี่ยมึงต่อยกูว่ะไอ้สัตว์
ครับ ผมไม่ต่อยพี่ไม่มีเรื่องกันดีกว่า
เดี๋ยวบ้านมึงอยู่ไหนดีกว่าผมไปหา
อยู่เรื่องไม้ขลงครับ
อยู่ตึกไหน
อยู่ตึก 125พี่
ฮะ ชั้นไหน
ชั้น2ห้อง11ครับ
เรือไหน
เรือบางฉลงเนี่ย
เรือบางฉลงไหนสัตว์
เรือสุวรรณภูมิเนี่ยสุวรรณภูมิ
ไอ้เหี้ยมีสองเรือ
เรือสุวรรณภูมิ
ฮะมีพวกปะกูถามหน่อยมีพวกปะ
ผมไม่มีครับผมไม่มีผมตัวคนเดียวผมทำงานเนี่ย
ฮะ ไอ้สัตว์ทำงานนะผมไปหาถึงทำงานอะไรทุกเดือนแล้วไหม
พี่จะไปหาผมทำไมเรา
ไอ้สัตว์
ผมอธิบายพี่ฟังก่อนพี่อย่าเพิ่งใส่อารมณ์ผมอธิบายพี่ฟังก่อนพี่ออกมาจากเลนในใช่ไหมพี่ตีไปเลี้ยวผมเห็นแล้วผมเปิดผมพยายามที่จะออกมา
ไอ้เหี้ย
โบกมืออย่างงี้
ไม่เห็นหรอกไอ้เหี้ยกูบอด
พี่ไม่เห็นเอาก็ผมอธิบายพี่ฟังเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูบอกเหี้ยอะไร
เอาผมก็จะขวางรถให้พี่
เหมือนมึงเก๋าเลย ก็เหมือนมึงเก๋าไง
ผมไม่ได้เก๋าแต่คือพี่เบิ้ลควันเนี่ยมันดำ
ไอ้เหี้ย แล้วที่มึงบ้านไหนสัตว์กูรู้ว่ารถควันกูดำฮะ
โอ้โห พี่ควันมันเต็มเลยข้างหลังอ่ะถ้าพี่ไม่พอใจผมขอโทษ
กูไม่พอใจไงสัตว์มึงก็เบิ้ลใส่กูเหมือนกันน่ะไอ้สัตว์
ครับผมขอโทษผมขอโทษ
ถ้ามึงไม่เบิ้ลเนี่ยกูไม่ติดใจอะไรหรอกไอ้สัตว์
นั่นแหละเอาผมขอโทษถ้าผมเบิ้ลน่ะ
ไอ้เหี้ย
ผมขอโทษครับพี่ ขอโทษครับ
มึงถ่ายหน้าไว้สัตว์แล้วไปโพสต์ลงเฟซนะ
ผมไม่โพสต์ครับผมถ่ายไว้เป็นหลักฐานเดี๋ยวผมกลัวพี่ทำร้ายผม
ฮะ ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูจะทำโอ้โหกล้องแค่นี้กูก็ทำได้ไอ้สัตว์
ครับครับผมขอโทษขอโทษพี่
ทำไมจะเอาสักแผลปะล่ะ
ผมไม่เอาครับผมไม่เอาผมทำงานพี่
ฮะ มึงอยากอยู่แบบมีสุขป่ะหรือจะให้กูไปตามทุกเย็นทุกเย็นหรือกูโทรสั่งลูกน้องกูก็ได้
ครับ ครับ ไม่เป็นไรพี่ ผมไม่เป็นไรพี่ผมไม่อยากมีเรื่องกับพี่ดีกว่า
เอาไหม เอาไหม
ครับไม่เอาครับ
ให้กูโทรหาลูกน้องกูไหม
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
เหี้ยเอพีเนี่ย
ครับ ครับพี่ไปดีกว่า
กูไม่ได้เก๋าหรอกไอ้เหี้ย
ครับ ครับครับผมถ้าผมผิดผมขอโทษนะผมไหว้อะผมไหว้ขอโทษ
สัตว์
ครับ พี่พอใจยังไงผมขอโทษผมไหว้ผมไหว้ ไปพี่ไป
ไอ้เหี้ยถ้ามึงไม่พูดไอ้เหี้ยอะไรไม่มีปัญหาหรอกไอ้สัตว์ ทำไมจะเอาปะล่ะ
ผมไม่พูดต่อผมไม่พูดต่อผมขอโทษผมถือว่าผมขอโทษพี่แล้วกัน
ฮะ ไอ้เหี้ยกูรู้ว่ากูกดรถกูอะควันดำ
ครับ ครับ ครับ
ไอ้เหี้ยมึงมาพูดอย่างเงี้ยกูจะรอมึงบอกบ้านทำไม ไอ้เหี้ยเป็นมึงมึงลงเหมือนกูไหม ขึ้นไหม
ครับครับผมขอโทษพี่ผมขอโทษผมอยากให้พี่ใจเย็นนะผมขอโทษ
ไอ้เหี้ยนี่กูใจเย็นแล้วนายสัตว์
ครับครับผมขอโทษครับพี่ โอเคนะ ขอโทษเอาคลิปผมลบเลยเนี่ยเอา